สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนักพัฒกับโนกะ ยูทูป วันนี้เสนอตอนที่ว่า น้ำมันเบรก จะช่วยให้ไฟหน้ารถคุณขาวแบบนี้นะครับน้ำมันเบรก อันนี้ ข้างนี้ผมขัดแล้ว เดี๋ยวผมจะขัดให้ดูเจ้าข้างนู้นนะครับ จะใช้น้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันเบรกรถ กับไฟที่สีเหลืองๆดูนะครับ อะไรจะเกิดขึ้น เป็นไงครับ เช็ดทีเดียว ขาวเลย ดูกันต่อไป อันนี้เป็นทริค เกล็ดเล็กเกล็ดน้อย สำหรับคน รักรถ เช็ดออกมาแล้วจะเหลืองแบบนี้เลย ครับ ที่สงสัยว่าโอ้ยไฟหน้าเหลือง รถหมองเก่าไม่สวย เจอนี่เลยน้ำมันเบรก จะได้ความสกปรกออกมาแบบนี้เลย เสร็จแล้ว ใช้เช็ดชู่ใหม่เช็ดเข้าไป เป็นไงกันบ้างครับกับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ